เราจะยกระดับบทบาทของเราจากผู้ปกครองมาเป็นที่ปรึกษาชีวิตได้อย่างไร ในวัยนี้เราผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ประสบการณ์ของเรามีค่ามหาศาล แต่จะส่งต่ออย่างไรให้เขารับได้ เคล็ดลับคือต้องรอให้เขาเอ่ยปากถามครับ หรือถ้าจะแนะนำต้องเป็นการเล่าเรื่องไม่ใช่สั่งสอน เปลี่ยนจากการบอกว่าต้องทำแบบนี้สิถึงจะถูก เป็นพ่อเคยเจอเรื่องคล้ายๆ แบบนี้ตอนหนุ่มๆ ตอนนั้นพ่อตัดสินใจทำแบบนี้ ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ ลูกลองเอาไปปรับใช้ดูนะ การเล่าเป็นนิทานชีวิต หรือแชร์ประสบการณ์ความผิดพลาดของเราเอง จะทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้ ไม่ใช่เทพเจ้าที่ไม่เคยผิดพลาด บทบาทของเราคือห้องสมุดที่มีชีวิต รอให้เขาเดินมาหยิบหนังสือเล่มที่เขาต้องการอ่าน หน้าที่ของเราคือดูแลห้องสมุดนี้ให้อบอุ่น น่าเข้า ไม่ใช่ยัดเยียดหนังสือใส่มือเขา เมื่อเขารู้ว่ามาหาเราแล้วจะได้แง่คิดดีๆ กลับไป โดยไม่โดนด่าแถมท้าย เขาจะวิ่งมาหาเราเองทุกครั้งที่เขามีปัญหา และนั่นคือเวลาที่เราจะได้ทำหน้าที่พ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ถ้าในใจใครยังมีตะกอนขุ่นรัว มีเรื่องราวในอดีตที่ยังติดค้าง การให้อภัยและขอโทษ คือยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดครับ การที่ผู้ใหญ่อย่างเราเอ่ยคำว่าขอโทษกับลูกหลาน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือความกล้าหาญที่น่ายกย่องที่สุดครับ พ่อขอโทษนะ ที่เมื่อก่อนพ่อเข้มงวดเกินไป แม่ขอโทษนะ ที่วันนั้นแม่อารมณ์เสียใส่ลูกคำพูดเหล่านี้มันจะไปปลดล็อกปมในใจของลูกหลานที่อาจจะฝังรากลึกมานานปี มันทำให้เขารู้ว่าเราแคร์ความรู้สึกเขา และเราก็เป็นคนธรรมดาที่ผิดพลาดได้ ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องให้อภัยตัวเองด้วยครับ อย่ามัวแต่โทษตัวเองว่าเลี้ยงลูกไม่ดี หรือทำผิดพลาดในอดีต อดีตมันจบไปแล้ว เราแก้ไขไม่ได้ แต่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองและลูกหลานออกจากกรงขังแห่งความรู้สึกผิด เพื่อที่เราจะได้จับมือกันเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เบาสบาย